ท่านลอร์ดครับ มนุษย์กลุ่มนี้ถูกเราจัดการไปเรียบร้อยแล้ว ท่านจะกลับไปยังป่าสุสานเลยไหมครับ ยังก่อน พวกมันจะต้องส่งคนมาอีกแน่ เจ้าจงส่งทหารจำนวนหนึ่งไป เพื่อรักษาการที่ป่าสุสานของเราเดี๋ยวนี้ และไม่ว่าพวกมันจะมากี่ครั้ง ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม รับทราบ ข้าน้อยจะรีบไปทำเดี๋ยวนี้ครับ
ครั้งนี้เราจะต้องระวังให้มากขึ้นกว่าเดิม จ้า
มาแล้วสินะ ท่านลอร์ดครับ ได้ให้ข้าส่งทหารไปจัดการพวกมันเลยไหมครับ ไม่จำเป็น ข้าจะจัดการสองคนนั้นด้วยตัวของข้าเอง ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะน่าเบื่อ พวกเจ้าจงไปนำหินก้อนใหญ่มาให้ข้า ข้ามีของขวัญจะให้กับพวกมัน <laughs> รับทราบครับท่านลอร์ด
จ้า เวก สงสัยเจ้าบอสนั่นจะโดนกิววูเซนเล่นงานเข้าซะแล้วละ พวกเราลองฆ่าพวกมันตามเนินเขาไปเรื่อยๆ แล้วเก็บหัวกะโหลกจะได้ส่ง quest สักที เออ ยะ ยะ เอ๊ะ แปลกจัง ทำไม monster ตัวนั้นถึงได้ผูกติดกับต้นไม้อย่างนั้นล่ะ น่าตลกจังเลยแฮะ <laughs> แล้วใครกันที่ทำกับพวกมันแบบนี้ล่ะ แต่ก็ช่างเถอะ และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นใจ อะไรมันจะง่ายขนาดนี้นะ นั่นสิ ฮะ ฉันขอหัวกะโหลกแกแล้วนะ ยะ อะ
ฮึ
ลันเดอร์ ฉันจะไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละ
ย่อ
ไอ้หัวกะโหลกเน่า แกกล้าฆ่าเพื่อนของฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันจะฆ่าแก
<laughs> ฝันไปเถอะ
ทำไมแกถึงยังไม่ฆ่าฉันอีกล่ะ ไอ้หัวกะโหลกเน่า
ท่านหลอดครับ จะปล่อยให้นางตายแบบนี้เหรอครับ สู้เอาดาบแทงนางให้ตายไปเลยจะดีกว่าไหมครับ ไม่ ไม่มีอะไรที่ทำให้ข้ามีความสุข เท่ากับการได้เห็นผู้หญิงคนนี้ ตายลงอย่างช้าๆถ้างั้นให้พวกเราเต้นรำส่งนางไหมครับ เต้นรำอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่เลวงั้นก็ไปจัดการซะ รับทราบครับ ทหารทุกคนจงฟังทางนี้
พวกมันกำลังพูดเรื่องอะไรกันน่ะ หน่อยแน่ พวกแกดูถูกฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันจะต้องกลับมาแก้แค้นพวกแกอย่างแน่นอน
ท่านลอร์ดครับพวกมนุษย์มันรวมตัวกันทางทิศใต้ของป่าสุสานครับ พวกมันมีจำนวนเท่าไหร่ มีมากกว่าสี่สิบคนครับ และพวกมันได้เข้าไปในป่าสุสานแล้วหรือยัง ไม่เลยครับ ถ้างั้นก็แสดงว่าพวกมันกำลังรวบรวมคนอยู่สินะ และพวกมันจะไม่สามารถรวมตัวกันได้ครบเพราะว่าข้าจะไปหาพวกมัน พวกเจ้าจงไปรวบรวมทหารทั้งหมดและออกเดินทางไปพร้อมกับข้า รับทราบครับท่านลอร์ด มีอีกกี่คนที่ยังมาไม่ถึง นายท่านครับมีมากกว่าสามสิบคนที่ยังมาไม่ถึงส่วนใหญ่เป็นนักเวท support และก็นักธนูครับ นายท่านจะรอพวกเขาไหมครับ ไม่ต้องรอ ครั้งนี้เราจะมุ่งหน้าไปยังป่าสุสาน เราจะเสียเวลาอยู่ที่นี่นานไม่ได้ และเสบียงของเราก็ต้องใช้มากขึ้น ครับ ฮะอีกแล้วเหรอ ทุกคนเข้าไปสกัดพวกมันไว้อย่าให้พวกมันเข้ามาหาฉันได้ ย่า ไปฆ่าพวกมัน พวกเรากิววูเซนยอมตายมากกว่าถอยให้กับโครงกระดูกอย่างพวกแก ดงเฝิงนานเฝิงพวกเจ้ากลับมาอยู่แนวหลัง และลดกำลังเสริม ฮอนซองเจ้าจงส่งทหารไปโจมตีพวกมันทางด้านข้าง และเข้าไปป่วนค่ายกลของพวกมัน ส่วนที่เหลือเข้าไปโจมตีพวกมันจากด้านหน้า และฆ่าพวกมันให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียวเด็ดขาด จ้า จ้า อืม อืมย่อ อืม ฮึ ย่อ เข้ามาเลย ฉันจะสู้กับแกเอง ย่อ ฮึ ย่อ เออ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 